อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำ ประจำอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก่อนที่เข้ามาชมคลิป พี่น้องบ่ต้องถอดรองเท้าเด้อครับพี่น้อง เข้ามาเลย เข้ามาแล้วก็ซอยกันกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไสก็เข้ามาชมคลิปนำกันเด้อครับพี่น้อง พร้อมแล้วก็ไปกันครับ มื้อนี้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา นาเจ้าของครับพี่น้อง มื้อนี้อยากมาเว้าเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงหรือว่าปุ๋ยรับท้องนี่ครับ ให้ข้าว อันนี้ก็เดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยรับรวง ข้าวเฮาก็มีสองอย่างแม่นบ่พี่น้อง ข้าวนาปีเฮานี่ อันนี้เว้าถึงข้าวนาปีเด้อครับ สำหรับข้าวเบากับข้าวหนัก ข้าวเบาก็คือ กข 15 ครับพี่น้อง อันนี้มันสิออกตั้งท้องก่อน ออกรวงก่อนข้าวหนักเนาะ ข้าวหนักเฮาก็มีมะลิ 105 แล้วก็ กข 6 ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งยามเช้า บรรยากาศยามเช้าครับ ข้าวเฮาก็พอเบิ่งอยู่ครับปีนี้ แต่ว่าน้ำหลายจักหน่อยครับพี่น้อง สิได้สูบน้ำออกอีกครับพี่น้อง สูบไปแล้วคืนหนึ่ง น้ำก็บ่ทันบก ผมว่าสิสูบออกอีก เพื่อใส่น้ำเหลือน้อยๆ แล้วเราจะได้หว่านปุ๋ยรับรวง อันนี้เป็นข้าวมะลิ 105 ครับ 105 ข้าวหนัก ข้าวมะลิเฮาตัวนี้หว่านปุ๋ยรับรวงได้ช่วงกลางเดือนกันยาเด้อพี่น้อง กันยา ถ้าข้าวเบานั่นให้หว่านต้นกันยา มันสิได้เม็ดได้หน่วย ได้น้ำหนักดีครับ แล้วก็มันสิได้ถืกสูตรเพิ่น ข้าวเฮาสิหยอดหรือสิหว่านก็ซ่างพี่น้อง ตั้งแต่เดือนเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา ข้าวมันก็สิมาออกท้องพร้อมกันเด้อพี่น้อง ตั้งท้องออกรวงพร้อมกัน คือประมาณต้นหรือว่ากลางเดือนตุลาครับพี่น้อง ช่วงนี้หว่านปุ๋ยรับรวงเลยครับ เดือนกันยานี่ จาก 1 ถึง 15 กันยานี่ก็หว่านเลยครับ สำหรับข้าวเบา กข 15 นะครับ แต่ส่วนหลายเพิ่นก็หว่านกันแหละเนาะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับพี่น้อง เข้ามารับชมนำกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้อง แต่ว่านี่ถือว่าน้ำหลายอยู่ครับพี่น้อง น้ำในนาผมนี่หลายอยู่ ปุ๋ยครับ ปุ๋ย สิมาเว้าถึงปุ๋ยรับรวงนะครับพี่น้อง ปุ๋ยรับรวง หรือว่าปุ๋ยรับท้องข้าว สูตร ก็เอาสูตรตามกรมวิชาการเกษตรเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าต้องใส่ตัวหลังหลาย ตัวกลางน้อย ผมว่าผมสิหว่านสูตร 16-5-21 ครับพี่น้อง ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ปุ๋ย ให้แต่เราได้เป็นสูตรนี้ ก็เอิ้นสูตรรับรวง เฮาหว่านปุ๋ยถืกสูตร ข้าวเฮาเม็ดมันก็สิตรงพี่น้อง เม็ดเต็ม ก็คือคนท้องเฮานี่นะครับพี่น้อง บำรุงดี เด็กน้อยออกมามันก็สิดี ออกมาดี สมบูรณ์ ถ้าบ่บำรุง ก็สิออกมาลีบ <laughs> พี่น้องครับ หว่านปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่มันถืกสูตรเด้อพี่น้อง ปุ๋ยรับรวงก็คือรับรวงครับ บ่แม่นไปหว่านคือสมัยแต่กี้เด้อ หว่านนำเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดนำเพิ่น บัดนี้ ดินเฮาก็สิเสีย ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง อันนี้ผมก็บ่แม่นผู้ฮู้ปานใดดอกครับ แต่ว่าศึกษามาแล้ว เพิ่นว่าข้าวมันสิตั้งท้องพร้อมกันพี่น้อง ถึงสิหยอดสิหว่านคนละเวลาคนละเดือน แต่ว่าเวลาออกท้องมันก็สิออกพร้อมกัน เพราะว่ามันเป็นข้าวไวต่อแสงครับพี่น้อง ข้าวนาปีเฮานี่ เป็นข้าวไวแสง ไวต่อแสงจั่งใด มันช่วงกลางเว็นสั้น กลางคืนสิยาวเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ข้าวสิออกรวงตั้งท้อง ก็คือช่วงต้นตุลาไปถึงกลางตุลาครับพี่น้อง พฤศจิกามันก็สิ เฮาก็สิได้เริ่มเห็นฮวงข้าวแล้ว แล้วก็สิเริ่มเก็บเกี่ยวกันครับพี่น้อง พฤศจิกา ใส่ปุ๋ยตามสูตรที่ผมเว้าไปแล้วครับพี่น้อง คือ 16 5 21 หรือว่าไผมี 20 8 20 ก็หว่านไปครับพี่น้อง บ่ผิดบ่พลาดครับ แต่ว่าหว่านข้าวก็ให้น้ำมีน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้อง น้ำหลายก็อย่าไปหว่าน น้ำท่วมหัวเข่าเพียงขาโตก็อย่าไปหว่านเด้อ หว่านไปก็บ่ได้ผลนะครับ ส่ำละลายเกลือในมหาสมุทร <laughs> แต่ว่าก็เป็นน้ำเค็มคือเก่า ปุ๋ยรับรวงนี่ เฮาก็สิได้เม็ดข้าวที่ดี เม็ดข้าวเต็มครับพี่น้อง เม็ดข้าวบ่ลีบ มันก็สิประสบผลสำเร็จเนาะ คนเฮาเฮ็ดนาปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง อันใดที่บำรุงได้ก็บำรุงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ